โอ้โหโดนใช่ไหม เฮ้ยตรงนี้ก็มี เอาใกล้ๆนี่ดีกว่าทุกคนนะตรงนี้นะ โดนหรือเปล่าครับผม <coughs> อ๋อทุกคน โดนหรือเปล่าครับโอ้ย สวัสดีผมขอกราบสวัสดีพี่น้านักตกปลาทุกท่านทุกคนด้วยนะผมวันนี้มาเลาะยิงปลานะผม ที่อ่างเก็บน้ำห้วยแก้วนะครับผมวันนี้นะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มาตกนะผมไม่ได้มาตกปลานะผมวันนี้จะมาเลาะยิงปลานะผม มาก็เที่ยงแล้วครับมาถึงนี้นะ ไม่รู้ว่าจะมีปลาลอยหรือเปล่านะผม แต่ผมเดินมาพอดีผมเห็นตัวหนึ่งนะตรงนี้ ลอยนะผมปลานิลนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองยิงดูนะผมว่าจะถูกหรือเปล่านะผม ฝีมือจะแม่นหรือเปล่านะครับมาลุยกันครับผม จะแม่นหรือเปล่าจะแม่นหรือเปล่านะครับ ผมทุกคนลง โดนไหมนี่ ไกลเกิน ไม่น่าจะโดนนะ เฮ้ยโดนเฮ้ยโดนทุกคน เดี๋ยว โดนนะครับผม โดนนะเนี่ย โดนนะเดี๋ยว สายมันไปติดตรงนั้นนะทุกคน เดี๋ยวผมต้องลงไปแล้วล่ะ นิ่งเลยอะ กว่าจะมาถึงมันป่ามันพาไปติดแล้วไง โอเคยังอยู่นะครับผมปลายังอยู่นะ เนี่ยพามาติดตรงเนี้ย เฮ้ย ปลานิลไซส์สวยเลยเนี่ย นี่นะครับ โดนท้องพอดีเลย ออกตั้ง3ตัวนะครับผมตรงนี้โอ้ย3ตัวนะครับผมยิงได้ตัวเดียว ใกล้ๆนี้ยิงไม่โดนนะครับผมมันโดนตรงนี้ ยิงโดนตรงนี้ สุดยอดเลยฝีมือ หันข้างไปดิ อ๋อทุกคน โดนหรือเปล่าครับโอ้ย อันนี้ก็หลุดลงไป แม่ง เอ้ย ยิงโดนไม่โดน โอ้ยโดน โดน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 บอกแล้วโดน แต่ขออนุญาตเอาปลาก่อนนะทุกคน โอ้ยเอาไม่ได้ ปิด ผมต้องโดดลงไปตรงนี้แหละ มา ติดตรงนี้ ลงน้ำซะเลย โอ้ยกลางตัวพอดีเลยทุกคนไซส์สวย ปลานิล นี่นะครับ มันก็เห็นตัวชัดแล้วนะ แต่ผมยิงลำบาก ลองดูนะทุกคนมา โอ้ยโดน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  โดนอยู่ ขอออกมาก่อนนะผม เดี๋ยวมันจะติด ดึงก่อน ดึงก่อน ปลามาก่อน โอ้ไกลขนาดนี้ยังโดนนะ โดนนะผม นึกว่าไม่โดนนะไกลมากเลย ไม่รู้โดนตรงไหนนะ ส่วนหาง โอ้ยกลางตัว นี่นะครับผมปลานิล ไซส์สวยเลย ไซส์เท่าเดียวกัน โอเค ผมเดินมาผมก็เจอปลาลอยอยู่พอดีนะครับผมมาเรายิงกัน จะถูกหรือเปล่า จะโดนหรือเปล่า เห็นไหมทุกคน ตรงนู้นนะ เฮ้ย ตรงนี้ก็มี เอาใกล้ๆ นี่ดีกว่าทุกคนนะ ตรงนี้นะ โดนหรือเปล่าครับผม เสียงดังฟังชัด โอ้ โดน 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 โอ้โห ตัวใหญ่นะ แต่ตัวใหญ่ผม ติดอยู่นะครับ แต่มันไปติดต่อ โอ้โห ข้างในเนี่ยผม ดูมันออกนะ เยอะเลยอะ เนี่ยยังมีตัวอยู่นะ แต่มันไปติดต่อตรงเนี้ย เดี๋ยวผมต้องลงเอานะ แม่งเอ้ย เสือกได้มาลงซะงั้น ปลายังอยู่นะผม ตัวนี้เห็นตัวใหญ่นะ ลงไหมวะ ดีนะน้ำไม่ลึกนะผมทุกคน โอ้โห เข้าปากพอดี ตัวใหญ่มาก ตัวเนี้ย เนี่ยผมทุกคน ยิงตัวเดียว ก็ได้ตัวเดียว ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมลองย้ายที่อื่นดีกว่านะผมทุกคน ปลามันคงจะหนีไปหมดแล้วนะตรงเนี้ย โอ้ย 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 เปียกหมดเลย ปลานิล โอ้โห ไซส์สวยนะตัวนี้นะผม โอ้ย ผมเจอปลาช่อนตัวใหญ่ขนาด ผมเจอปลาช่อนนะผม ทุกคน ตัวใหญ่มากนะ ไม่รู้ว่าจะยิงโดนเปล่า นู้นนะผมทุกคน โอ้โห โดน โอ้โห โดน โอ้โห โดน ใช่ไหม น้ำกระจายเลยทุกคน โดนเปล่า เฮ้ย โดน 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 เดี๋ยวผมจะลงไปดูนะครับ เผื่อมันมีตัว ถ้าไม่มีก็แย่เลย ตัวใหญ่มากนะผมเมื่อกี้นะ โอ้ย ปลาช่อนก็ไม่ได้นะผมทุกคนเมื่อกี้ก็หลุดไปนะ โดนแล้วนะตอนแรกนะผม แต่มัน โดนไม่ดีนะผมมัน ไม่รู้ว่าโดนช่วงไหนนะครับ ปลามันดิ้นมันก็หลุดไปเลยนะผม ตัวใหญ่มากนะผม ปลาช่อนตัวนี้นะตัวใหญ่จริงๆ โอ้โห ผมเจอฝูงใหญ่เลยทุกคน นั่นนะครับ นู่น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  มองไม่เห็นชัดนะ โดนได้หนึ่งตัว หงายท้องเลยทุกคน หงายท้องเลย ไม่มีสู้นะครับผมตัวนี้ หงายท้องเลย มากินแถวนี้สิ ใช่ไหมทุกคนเห็นตัวหนึ่งนะ ลองดู โอ้หงายท้อง โดนนะผม โดน ขอดึงมาก่อน ดึงมาก่อน เดี๋ยวมันจะติด ปลาด้วยโอ้ยปลาช่อน เฮ้ย โอ้ยปลาช่อนไซส์สวย ผมนึกว่าปลานิล ไซส์สวยเลย เข้ากลางตัว กลางตัวพอดีแล้วทุกคนนี่นะครับ ปลาช่อนนะครับผม เห็นดำๆนะผมนึกว่าเป็นปลานิลนะผมตอนแรกนะ ไม่ใช่ผมปลาช่อน โอเคผมตอนนี้ก็น่าจะ6 โมงเย็นแล้วทุกคน ตอนนี้ผมยังอยู่ข้างในอยู่นะครับก็เริ่มที่จะมืดแล้วนะผมไม่มีแสงอาทิตย์แล้วนะตอนนี้นะครับ มาผมมาดูผลงานนะผมได้กี่ตัวนะครับผมมา ทุกคน นี่นะผมผลงานที่ได้วันนี้นะครับผมปลานิล5ตัวแล้วก็ปลาช่อน1ตัวนะผม ก็มีหลุดไปบ้างนะผมถ้าไม่หลุดก็ได้เยอะอยู่นะผม ปลาช่อนก็หลุดไปนะผมตัวใหญ่มากนะผมยิงตอนเช้านะครับ น่าจะประมาณโลกว่านะผมที่ผมยิงไปนะผมปลาช่อนนะครับผม มาวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะผมนี่นะครับ ผลงานที่ได้วันนี้ สุดยอดมากผม มีเวลาครึ่งวันนะผมโอ้โห วันนี้มาจนสุดเลยนะผมวันนี้นะ จากข้างนอกมาเข้าถึงข้างในนะผม เป็นว่าข้างในนี่นะผมข้างในนี้ ปลาเยอะมากนะผม เยอะจริงๆนะผมข้างในนี่นะ โอ้โห ถ้ามีเวลานี่ต้อง มาทั้งวันแล้วผมตอนเช้าไม่ได้มานะผมไม่ได้ตื่นเช้า ไม่ได้มาเช้านะผมมาก็ เที่ยงแล้วนะครับผม โอเคครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่น้านักตกปลาทุกท่านทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ